เด้อพี่น้อง นี่ปลานิลได้กินปลาแชวมอนสมใจแหละ เพิ่นจัดการตำเองอีก เป็นจั่งใดเด้ เสียกลีดเป็นตาแซ่บอยู่บ่เด้ คืออยู่บ่ล่ะนิล แซ่บอยู่บ่ล่ะ โอ้ย เฮ็ดเองก็บ่จัก บ่เอาดีใด เอาพี่น้องเบิ่งตอนกินเด้อบัดนี้ ตำกับเอื้อยงามเพิ่น
มันหอมในเนื้อมันนี่ <coughs> นี่เนื้อสดๆ ลงเว้ย มากินตับปลาแซลมอน
โอ้ มืดแท้ เอา สบายดีพี่น้อง ช่องยูทูบ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ สบายดีคือกัน ปลาแซลมอนพี่น้อง ปลาแซลมอน ปลานิลได้กินสมใจอยากแหละ มา เสียกลิ้นเลยแหล้ว บ่เว้าเลยแหล้ว ลุยเบิ่งปลานิลเป็นจั่งใด โอ้ ตำเอาพี่น้อง สมองลูกหลากอยู่บาดนี้ โอ้ เบิ่งคำแรกแหงมาน บ่ทันเคยกิน เอาเบิ่ง
ไปปลานิล
โอ้ พี่น้อง
กินก่อนก็ว่า จะได้ใส่
ลุยปลานิล
บ่ใส่อันนั้นดอก
ตอนใหญ่โพดว่ะ
แม่น ตอนใหญ่โพด จับบ่แม่น
โอ้ย แซ่บ แต่ก็ว่าแซ่บด้วยเว้ย ตอนใหญ่ผมเอามือจับอยู่นะเว้ย โอ้ แบบกินกลางทางเลยพี่น้อง ก็แซ่บเลย
มันเนาะ
มันมันเนาะ บางทีออกเฮ็ดบ่ใหญ่ปานใด ลืมเอิ้นมาเด้อพี่น้อง เอฟซีทุกคน ลืมเอิ้นอาตุ้ยครับ อาตุ้ยมาเด้อ อาตุ้ย อาตุ้ย เอาวงอาไทยมาเด้อ เอฟซีพวกกูคนมาเด้อ เงินเหลือจากอาตุ้ยให้ไปซื้อปิ้งไก่กินอยู่นาปงเลยนี่ ก็เลยพากันซื้อปลาแซลมอนมากิน ปลานิลว่าจะได้ก็ต้องจัดปลาแซลมอน มาจัดให้แล้วจักแนวใดเนี่ย ยื้อหน้ายื้อหลังเลยเนี่ย เอาเบิ่งคำใหญ่ๆ ฮะ เบิ่งมา มา มานะ โอ้ย มาเลย
มันเป็นจั่งใด
แซ่บ หอมมัน
ข้อยว่าเจ้าบ่เคยกินจักเทื่อดอก ไป พี้มานั่งพี้
ทางนี้เลยนะ
นี่เขาเนี่ย เออ ลองเบิ่ง ลองเสียกลิ้นมึงเบิ่ง เคยกินบ่ ปลานิลมีแต่หัวเลย โอ้ ตายแล้ว ปลานิลมีแต่เว้าเรื่องหัวเลยพี่น้อง เป็นไงปลานิล <laughs> พี่น้อง ฮะ ตอนใหญ่โพด ฮะ มันตอนใหญ่โพด ตอนนี้ <laughs> โอ้ ปลานิลฮากทั่งออกพี่น้อง <laughs> โอ้ ตะละไอ้ลิปลานิลเห็ด เบิดแล้วบ่ปวด
เบิดเลย
เบิ่ง ลุย โอ้ ปลานิลบ่สมอยากพี่น้องเอ้ย
กิน
ข้อยละหาสุดความสามารถมาให้เพิ่นกิน สุดท้ายพี่น้องฮากทั่งยาเด้ เด้ บ่ อันนั้นปลานิลมึงว่า ลองกินกับซิโชะหั่นนะ กินกับวาซาบิ กินกับอันนั้น สิเข้ากันอยู่มึงว่า กินกับโชยุหั่นนะ กินกับน้ำจิ้มฮะ
บ่ฮู้คือกัน
บ่ได้ลองกับโชยุเนาะ โชยุมัสตาร์ดหั่นนะ วาซาบิ
เป็นจั่งใด สลาม
เอามาคำหนึ่ง
ผู้เขาบ่เคยกินเขาละอยาก พวกเจ้ามีโอกาสได้กินบ่ กินบ่ได้นี่
ลองเบิ่งค่ะ เป็นจั่งใด
ปลานิล มึงบอกบ่าวเบิ่งว่า รอบหน้าจัดอีกบ่ปลาแซลมอนนี่ ฮะ
บ่
พอแล้ว <laughs> ปลานิลว่าพอแล้ว รอบเดียวแล้วปลาแซลมอน บอกลาปลาแซลมอนก่อน ปลานิลบอก โอ้ย กูก็ฆ่าตายกันแน่นี่ หมอนั่นก็กินแต่ไข่ นี่นะปลาแซลมอนนี่นะ โอ้ ตายแล้ว
ของมันแพงมันมีไผอยากเนาะ
ฮะ
ของมันแพง
ไอ้เบิ่งนี่ บ่ลงแล้ว โอ้ นี่
กินแม่น มึงอยากกินผักกะบ่รู้
คือว่าได้ไปกิน
มันอึด บอกพี่อ่ะ
เฮ้ยพี่น้อง มา ให้พวกกิน กูกินเอง กูก็พอกินได้ดอกแซลมอน เมื่อน้ำมันก็แซ่บเนาะ
มันเป็นจังได๋
มันมีกลิ่นแบบว่า คือกลิ่นปลาทูเนาะ
เพื่อเข้ามามันเขาป่นอีกอะ
ว่าแล้ว
มันก็แซ่บอยู่ ส่ำนี้แหละ เขากินกันนี่ พวกไฮโซไฮโซกินก็ส่ำกันนี่แหละ หรือว่าเขาดัดจริตกินบ่แนวใด มื้อหน้ามันก็พอกินนั่นแหละ จูก้อยปลาซิวก็บ่ได้เอานี่เนาะ
เว้าหั่นนะ มันก็ปลาแซลมอนได้แซ่บกว่า
คือบ่กินจ้ะ
เออ สิกินอีก
เอาอีกเบิ่ง ลุยอีกเบิ่ง
มันคำใหญ่โพดบ่
เอาออกบ่วงนะ ตัดออกเนาะ
มันคำใหญ่โพดบ่
คำใหญ่เนี่ย คำใหญ่ นี่ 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 ให้แฮมจิ้มเนี่ย
ซดน้ำจิ้มที่น้ำมาเป็น
ลุย กินเบิ่งเปลืองบ่นี่ หมอนี่ก็บ่กล้ากินนะ กอกๆ โอ้ย ตายแล้ว เอาเบิ่ง
คำที่สอง
นั่งกินที่หยอกๆ กินมันเลยไปเห็นหน้าเปล่า ไปไหน โอ้ย กูสิเป็นบาป คือกูขู่เฮงมึงกิน ปรากฏว่า <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ไม่ใช่แบบ
มันแซ่บเลย
ฮะ
แซ่บเลย
ใช่
คือว่าบ่ให้น้ำจิ้มผิดว่า
โอ้ย ตำกินแบบนี้ก็มี คือแต่เขากินกับโชยุ อย่างว่ากินกับวาซาบิฮะ
บ่ต้องกิน
มันก็ส่ำนี่แหละแซลมอน
เอ็นเขากินมันจะแซ่บเลย
มันเขากินเนาะ
โอ้โห พี่น้อง ผู้อูกหลากอยู่ บริษัทปลาแซลมอนนี่ขายบ่กับบัดนี้ เขาเห็นคลิปเฮาเลย
ใครกินก็จะมา
มันยอดมันบ่ คนอื่นกินเขาว่า อุ้ย สุดยอด อร่อยจริงๆ บัดพวกนี้กิน อุ้ย กินบ่ได้ มันบ่แซ่บพวกนี้
กินแจ่วปลาแดกแล้วมันจะแซ่บ สำหรับข้อย
มันปิ้งปลาหมึกบ่แซ่บเนาะ เอาพี่น้อง การกินก็สิประมาณนี้เนาะ ถือว่าปลานิลนี่เสียงลิ้นบ่ได้แล้ว หน้ากูจะมาไหลแห้งเถอะวะ เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบใจทุกการรับชมเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย ปลานิลเราบ่ไหวนะ